สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวเหนียว ปลาทอด แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าบอง ผักลวกค่ะพี่น้อง ไข่นึ่งพร้อม เฮ็ดเองค่ะ ไข่ทรงเครื่อง มาค่ะทุกคนกินข้าว ผักลวกพร้อม นึ่งเพิ่งเสร็จค่ะพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ แต่สิมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่บ่เจ๊ กินกับน้ำจิ้มไก่พี่น้องมันเข้ากัน แต่ว่าอันนี้สิกินกับอันน้ำพริกปลาร้ากับข้าวเหนียวพี่น้อง กินกับลูก หอม แจ่วก็แซ่บแซ่บ ปลาร้าร้อยเอ็ด พี่สาวข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอามาให้พี่น้อง แซ่บแซ่บ ยอมกินเอาพี่น้องค่ะ
เจ๊เอาน้ำจิ้มนะ
อันนี้น้ำจิ้มมันสิกินกับไข่ เข้ากันค่ะพี่น้อง กับข้าวแบบนี้ กับข้าวเจริญอาหารนี่พี่น้อง แซ่บเด้เนี่ย
จะเอาข้าวนี้มา เอาไปไว้
กับข้าวเจริญอาหาร คันมีน้ำพริกอะแซ่บ กินได้หลายพี่น้องค่ะ ปลาทอดเฮาก็ได้ ว่าอันลูกสาวกินนำก็ตั้งไว้ข้างพุ้นค่ะพี่น้อง อันนี้ไข่ทรงเครื่อง